คุณเคยรู้สึกไหมว่าทำไมเราพยายามเต็มที่แล้ว แต่ชีวิตกลับไม่ก้าวหน้าเสียที ทำไมเราทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ แต่กลับได้มาแค่ความผิดหวังและความเหนื่อยล้า บางครั้งปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวเราหรอกครับ แต่อาจอยู่ที่คนบางคนที่เราปล่อยให้เข้ามาใกล้ โดยไม่รู้ตัว คนที่คอยดึงพลังชีวิตเราออกไปทีละน้อย ทีละน้อย วันนี้เราจะมาพูดถึงสามประเภทคนที่ไม่ควรอยู่ใกล้ ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะคนเหล่านี้ไม่เพียงแค่ทำให้เราทุกข์ใจ แต่ยังทำให้ชีวิตของเราถอยหลัง โดยไม่รู้ตัวเลย บางครั้งแค่ใครบางคนในชีวิต ก็สามารถเปลี่ยนทั้งโลกของเราได้ และถ้าเขาเป็นคนที่มีพลังลบ โลกของเราก็พังลงโดยไม่รู้ตัว หนึ่ง คนที่ชอบพูดให้คนอื่นดูแย่ คนประเภทนี้จะคอยตำหนิ พูดจะดูถูก หรือเอาเรื่องของเราไปเล่าให้คนอื่นฟังในแง่ลบ แม้ในช่วงเวลาที่เราทุกข์ใจที่สุด พวกเขากลับยิ่งสนุกสนานกับการเห็นเราล้มลง พวกเขาอาจไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าคำพูดเหล่านั้นบาดลึกในใจเราแค่ไหน หรือบางครั้งพวกเขาอาจรู้อยู่เต็มอก แต่ก็ยังเลือกทำ เพราะมันทำให้พวกเขารู้สึกมีพลังเหนือกว่า สอง คนที่ไม่เคยมีความสุขในชีวิต คนบางคนเติบโตมาพร้อมกับความขาด ความเจ็บปวด ความไม่สมหวัง พวกเขาไม่เคยรู้จักความสุขที่แท้จริง ดังนั้นจะไม่มีวันมอบความสุขให้ใครได้ แม้เราจะพยายามมอบความหวังดี หรือความรักให้มากแค่ไหน แต่สุดท้ายพวกเขาก็จะดึงเราลงสู่ความมืดมนอยู่ดี สาม คนที่กระจายพลังงานลบตลอดเวลา คุณจะสังเกตได้เลยว่า เมื่ออยู่ใกล้คนเหล่านี้ เราจะรู้สึกหมดแรง ท้อแท้ และไร้พลัง พวกเขาจะมองทุกเรื่องในแง่ร้าย วิจารณ์ทุกสิ่งอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และไม่เคยสนับสนุนหรือผลักดันให้เราเติบโต การอยู่ใกล้คนที่มีพลังงานลบแบบนี้ เปรียบเสมือนการสูดอากาศพิษเข้าไปทุกวัน ไม่นานมันจะกัดกินทั้งจิตใจและความฝันของเราไปทีละนิด โดยที่เราแทบไม่รู้ตัวเลยครับ ในชีวิตของคนเรา บางครั้งเราก็ต้องเจอช่วงเวลาที่ยากลำบาก ต้องเผชิญกับความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งที่เราพยายามอย่างเต็มที่ ทั้งที่เราทุ่มเทสุดหัวใจแล้ว แต่ทำไมชีวิตถึงยังไม่ดีขึ้นเสียที บางทีมันอาจไม่ใช่แค่เรื่องโชคชะตา ไม่ใช่แค่เรื่องของความสามารถ แต่เป็นเพราะคนบางคนที่เราให้เขาเข้ามาอยู่ใกล้เกินไป เราอาจไม่รู้ตัวเลยว่า คนบางคนกำลังดูดพลังชีวิตของเราไปช้าๆ กำลังสะกดเราให้อยู่ในวงจรแห่งความทุกข์โดยที่เรามองไม่เห็น พวกเขาไม่เพียงแต่ไม่ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้น แต่ยังทำให้เราถอยหลัง ล้มเหลว และสูญเสียตัวเองไปทุกวัน และสิ่งที่อันตรายที่สุดก็คือ ยิ่งคุณคุยกับคนเหล่านี้บ่อยเท่าไหร่ ยิ่งให้เขาอยู่ในชีวิตคุณนานเท่าไหร่ คุณจะยิ่งซึมซับพลังลบโดยไม่รู้ตัว จากที่เคยเป็นคนมองโลกในแง่ดี มีไฟ มีความหวัง คุณจะเริ่มกลายเป็นคนที่หมดศรัทธาในตัวเองทีละน้อย ทีละน้อย ทุกคำพูดของพวกเขาคือเมล็ดพันธุ์ของความสงสัยในใจเรา ทุกบทสนทนาคือการปลูกฝังความคิดลบที่กัดกินความฝันของเราช้าๆ และยิ่งเราคุยกับเขาทุกวัน ยิ่งเปิดใจฟังเขามากเท่าไหร่ ชีวิตเราก็จะยิ่งวนเวียนอยู่กับเรื่องราวแย่ๆ ความคิดแย่ๆ เหมือนกับว่าพลังบวกในตัวเราถูกดูดออกไปจนหมดสิ้น วันหนึ่งเราอาจตื่นขึ้นมาแล้วไม่เหลือแม้แต่ความฝัน ไม่เหลือแม้แต่รอยยิ้ม มีแต่ความเหนื่อยล้าและเสียงในหัวที่คอยบอกว่าทำไม่ได้หรอก ไม่มีทางสำเร็จหรอก เพราะฉะนั้น จงกล้าพอที่จะตัดวงจรพลังลบเหล่านี้ออกไปจากชีวิต ไม่ว่าคนเหล่านั้นจะเคยสนิทแค่ไหน เคยผูกพันมากแค่ไหน อย่าปล่อยให้ความสงสารหรือความเสียดายฉุดรั้งชีวิตของคุณเอาไว้ เพราะคุณคู่ควรกับชีวิตที่ดีกว่านั้นมากนัก แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าตอนนี้เรากำลังถูกพลังลบเหล่านั้นดึงลงแล้วจริงๆ บางครั้งมันไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว แต่มันค่อยๆกัดกินจิตใจเราช้าๆ เหมือนหยดน้ำที่กรวงหินทีละนิด โดยที่เราไม่รู้ตัว วันนี้ฉันอยากให้คุณลองฟังตัวเองดูดีๆ นี่คือสัญญาณเตือนสำคัญว่าคุณกำลังถูกพลังงานลบดึงลงโดยไม่รู้ตัวแล้ว หลายคนอาจสงสัย แล้วทั้งหมดนี้มันเริ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ความจริงคือมันเริ่มตั้งแต่วันแรกที่คุณปล่อยให้คนพลังลบเข้ามาใกล้หัวใจคุณ ตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณฟังคำพูดดูแคลนของเขาโดยไม่ปกป้องตัวเอง ตั้งแต่วันที่คุณยอมให้บทสนทนาทางลบกลายเป็นเสียงสะท้อนในความคิดของคุณ ตั้งแต่วันที่คุณเริ่มเชื่อว่าตัวเองไม่ดีพอ และยิ่งคุณปล่อยให้เขาอยู่ในชีวิตนานเท่าไหร่ รากของพลังลบก็ยิ่งฝังลึกและเติบโตมากขึ้นเท่านั้น แต่ข่าวดีคือ คุณสามารถเลือกได้เสมอว่าจะหยุดเมื่อไหร่ คุณสามารถเลือกดึงพลังชีวิตของตัวเองกลับคืนมาได้ เพียงแค่คุณกล้าพอที่จะก้าวออกมาจากความสัมพันธ์ที่ทำร้ายคุณ กล้าพอที่จะปิดหู ปิดใจ ชีวิตที่เต็มไปด้วยแสงสว่าง ความสุข และพลังบวก กำลังรอคุณอยู่ที่ปลายทางของการเลือกในวันนี้ เลือกตัวเอง เลือกชีวิตที่ดีกว่า และอย่าให้ใครมาดึงคุณลงอีกต่อไป แล้วคำถามสำคัญที่สุดคือ ถ้าเรารู้ตัวแล้วว่ากำลังถูกพลังลบดึงลง เราจะปกป้องตัวเองได้อย่างไร วันนี้ฉันมีวิธีง่ายๆ แต่ทรงพลังที่อยากให้คุณลองนำไปใช้ คุณไม่สามารถควบคุมใครบนโลกนี้ได้ แต่คุณควบคุมได้ว่าใครควรมีอิทธิพลกับชีวิตคุณบ้าง เลือกชีวิตตัวเอง เลือกพลังงานของตัวเอง และเลือกความสุขของตัวเอง เพราะไม่มีใครรักคุณได้เท่ากับที่คุณรักตัวเอง อย่าให้คำพูดของใครมาลบคุณค่าของตัวเอง อย่าให้ความมืดของใครมาดับแสงสว่างในหัวใจคุณ คุณเกิดมาเพื่อเติบโต เพื่อฝัน เพื่อมีชีวิตที่เปล่งประกาย ไม่ใช่เพื่อแบกพลังงานลบของใครไว้บนบ่าตลอดชีวิต ใครที่ทำให้คุณเหนื่อยใจ ทำให้คุณหมดไฟ ขอให้คุณกล้าพอที่จะวางเขาลง แล้วเดินออกมาด้วยหัวใจที่เบาและกล้าหาญ เพราะสุดท้าย ชีวิตนี้เป็นของคุณ และคุณมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะเลือกความสุขให้ตัวเองตั้งแต่วันนี้ อย่าเสียเวลาเกลียดใคร อย่าเสียเวลาพิสูจน์ตัวเองให้ใครผิดหวัง แค่รักตัวเองให้มากพอ แล้วปล่อยมือจากทุกสิ่งที่ดึงคุณลง ไม่ใช่ทุกคนจะคู่ควรกับการเดินไปพร้อมกับคุณ บางคนมีหน้าที่แค่เข้ามาแล้วจากไป บางความสัมพันธ์มีไว้เพื่อสอนบทเรียน ไม่ใช่เพื่อรักษาไว้ตลอดไป อย่ายื้อ อย่าเหนี่ยวรั้ง อย่าหวังให้ใครเปลี่ยน จงก้าวเดินต่อด้วยหัวใจที่ยอมรับ ว่าการปล่อยมือบางครั้งก็คือการรักตัวเองอย่างสูงสุด ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ